สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับแนวทางสลากออมสินนะครับพี่น้องครับนะงวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 2566 เด้อพี่น้องเด้อบ่แนะนำให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องนะครับเบิ่งแนวทางสลากออมสินแล้วก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับนะฮะนะเลขใกล้ๆกันครับนะมื้อนี้ครับนะแนวทางตัวเด่นนะครับ เด่นสุดคือ5ครับผมนะฮะร่องคือ7นะครับนะฮะร่องลงมาอันดับ 3 คือ 2 ครับพี่น้อง ส่วนในด้านชุดจับคู่แบบเด่นให้แล้วก็นะฮะในวงกลมนะครับนะฮะอย่าลืมโตกันนะครับพี่น้องนะชุดนี้นะครับนะงวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 2566 ครับพี่น้องครับไปเบิ่งชุดเน้นอีกชุดหนึ่งนะครับหน้าใบนะครับผมนะฮะนี่ฝากเป็นชุดเน้นไว้อีกชุดหนึ่งครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะครับเนี่ยนี่ครับเนี่ยชุดเน้นๆนะครับออมสิน16 เดือน 8 2566 ครับได้แก่นะครับ 51 21 75 นะครับพี่น้องนะครับ ฝากไปหาซื้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับนะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเลขมันใกล้กันแล้วครับพี่น้องเลขใกล้ๆกันออกใกล้ๆกันเลยนะครับบ่หนีกันครับผมนะสลับออมสินกับรัฐบาลนะครับ ไปหาซื้อเลขท้าย2ตัวไว้โลดครับนะฮะนะก็ฝากช่องนะครับ YouTube นะครับเส้นทางแห่งความหวังครับผมนะฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อนะครับ พร้อมกับกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะฮะจะได้มีโชคมีเงินหมานนะครับ ผู้ใดได้เข้ามาเห็นก็จะได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับ แบ่งกันรวยนะครับ พี่น้องสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องโชคดีนะครับมันหมานสู้ๆทุกคนเด้อครับเด้อ